สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แคทค่ะ
พี่กิ่งนะคะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะมาจากชมรมค่ายอาสาจังหวัดอุดรธานีค่ะ มีโครงการดีๆ มานำเสนอค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการของเรานะคะพี่แคทเราก็มีโครงการจัดทำเสื้อขึ้นมานะคะ เพื่อหารายได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะนำรายได้นี้ทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายนี้นะคะ ไปมอบทุนการศึกษานะคะ
ฮะ
สร้างสนามหรือว่าลานอเนกประสงค์ให้กับน้องๆเรียนยากจนนะคะเอ่อตอนนี้เรามีโครงการที่โรงเรียนบ้านหนองหัวหมูนะคะ เราสร้างสนามตะกร้อสนามเปตองแล้วก็
ค่ะ ซึ่งเราทำเสร็จไปแล้วเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ เราดำเนินการไปมากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
เหลืออีกสนามหนึ่งก็คือลานอเนกประสงค์ให้น้องๆที่โรงเรียนหนองหัวหมูนะคะ
มีมีโครงการต่อไปโรงเรียน
หนองหัวคูค่ะ อยู่ที่อำเภอบ้านผือค่ะ
ค่ะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อเราได้ค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ
อ่าผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ
เสื้อ
ร่วมเอ่อร่วมทำบุญกับเราในโครงการครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถสั่งเสื้อได้เลยนะคะ เสื้อมีเอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าเกิดว่ารวมจัดส่งก็คือสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะมีสองสีอะค่ะ เสื้อ
ค่ะ มีทุกไซส์นะคะ สองสีทุกไซส์ค่ะ ย้ำนะคะ สองสีทุกไซส์ค่ะ นี่เห็นไหมพวกเรา
เนี่ย
น่ารักไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็อยากจะฝากแค่นี้นะคะ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ